เนื่องจากว่าตำรวจสภ.ลานสกาปิดคดีฆาตกรรมเรื่องหนึ่งได้เป็นคดีฆาตกรรมปริศนา
ครับ
คุณผู้ชมคะย้อนกลับไปเมื่อ 27 สิงหาคมที่สวนมะพร้าวแห่งหนึ่งมันมีศพปริศนาอยู่ซึ่งตอนแรกเราก็ไปลงพื้นที่ด้วยนะคะแล้วชาวบ้านบอกไม่รู้เป็นใครมานอนตายอยู่ตรงนี้ตอนนั้นชื่อเสียงเรียงนามก็ยังไม่รู้สุดท้ายวันนี้รู้และรู้ทุกอย่างเลยแล้วรู้ได้ว่าเรื่องนี้เป็นการฆ่าจัดฉากแล้วที่มันโหดกว่านั้นคือคนลงมือเป็นแม่แท้ๆของคนตายคุณผู้ชมที่ชาวบ้านเนี่ยไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครเนื่องจากว่าเขาเป็นคนสมุทรปราการค่ะชื่อธีรพลโพพันธ์บ้านอยู่แพร่กษาแล้วที่ไปตายอยู่ที่นครศรีเนี่ยเดี๋ยวต้องตรวจสอบก่อนนะคะว่าไปทำไมแต่ล่าสุดที่จะเล่าให้ฟังเนื่องจากว่าวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ลานสกาไปจับกลุ่มผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นผู้หญิงที่มีความสนิทสนมกับทางด้านของคนตายเขาบอกเป็นแม่ชื่อว่าจิรารัตน์พันสุขแล้วก็มีคนชื่อทฤษฎีพันสุขนามสกุลเดียวกันแล้วก็มีอรรถพลหอมสิ้นตามหมายจับของศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็เลยตกใจบอกว่าเอ้าแม่สั่งฆ่าลูกเป็นไปได้เหรอวันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ที่สภ.ลานสกาเห็นบอกว่าเมื่อเช้าตำรวจส่งตัวจิรารัตน์1ใน3ผู้ต้องหาที่ร่วมกันอุ้มฆ่าในธีรพลฝากขังที่ศาลไปแล้วจากการสอบสวนคุณผู้ชมคะคุณแม่เนี่ยให้ปากคำบอกทนลูกชายไม่ไหวทำร้ายร่างกายติดยาขโมยของที่บ้านไปขายแม่ก็เลยร่วมมือกับน้องชายอ๋อนามสกุลเดียวกันเมื่อกี้ไง
อ๋อ
ทฤษฎีคือน้องชายแล้วก็หลานชายชื่ออรรถพล ร่วมกันทำทีจะพาคนตายมาเที่ยวบ้านเกิดที่นครศรีค่ะหลังจากนั้นร่วมกันฆ่าก็คือพาเข้าไปในสวนแล้วฆ่าทิ้งเลยเพราะชาวบ้านไม่รู้จักอยู่แล้วปกติใช้ชีวิตอยู่ที่สมุทรปราการ
อ๋อ
จนกระทั่งมีคนมาพบศพคุณผู้ชมหลังจากนั้นตำรวจเนี่ยสอบสาวราวเรื่องจนกระทั่งรู้ว่าธีรพล เป็นคนที่เป็นลูกหลานของคนแถวๆนี้ก็เลยประสานแม่มารับศพไปหลังจากนั้นเผาศพลูกทันทีค่ะเจ้าหน้าที่เรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติมจนกระทั่งรู้ว่าแม่มีพิรุธนำมาสู่การออกหมายจับทั้งแม่ทั้งน้าแล้วก็หลานชายล่าสุดวันนี้เราลงพื้นที่เป็นบ้านของคุณจิรารัตน์คือคุณจิรารัตน์เนี่ยบ้านอยู่นครศรีอยู่แล้วนึกออกใช่ไหมคะวันนี้เราไปเจอแม่ของคุณจิรารัตน์อีกทีชื่อว่ายายละไมยายละไมตกใจคือตกใจครั้งแรกที่หลานชายเสียชีวิตทั้งที่ปกติหลานชายไม่ได้อยู่นครศรีด้วยซ้ำแล้วช็อกดอกที่สองคือคนอุ้มฆ่าคือลูกสาวลูกชายแล้วก็หลานอีกคนนึงค่ะ
อ๋อ โอ้ ครับนี่ฮะแล้วคนเป็นคือจริงๆก็คือเป็นยายของคนตายเนี่ยนะครับแกพูดแบบนี้เลยยายละไมเนี่ยบอกว่าพอถามนะพยายามจะสอบถามลูกสาวว่าไปฆ่าลูกตัวเองจริงเหรอคือเชื่อไหมฮะลูกสาวบอกว่าถ้ามันสุดวิสัยจริงๆก็ทำเพราะที่ผ่านมาอันนี้ยายพูดนะลูกสาวโดนหลานเนี่ยซ้อม คนตายซ้อมแม่ตลอดยายก็เห็นแล้วพอเจอศพของหลานชายเท่านั้นแหละฮะทั้ง3คนทั้งลูกสาวลูกชายแล้วก็หลานอีกคนหนึ่งหายหน้าหายตาไม่โผล่มาที่บ้านอีกเลยพอคราวนี้ตำรวจจับกุมตัวได้ก็เลยไม่แปลกใจเพราะปมก็คือคนตายชอบทำร้ายแม่ของตัวเอง
โอ้ทำลายกับผมมันก็มันฉกกับแหมมันฉกปลาขกอยู่พอดี ว่าโหลมันหลักเลดมือมันหลักไอ้ร้อยหลักไปค่ายเม็ดดดเขืองมั่งเกตตั้งเกตมั่งเลยถึงตีนี่พอมันทำมึงจะเอาเหรอ จะเอาหรือไม่เอาฮะ
ลูกพูดอย่างนี้เลย
โอ้ เดี๋ยวมึงโดนอีก นี่ขนาดกับยายเองมันอย่างไรยายเดินแต่เดินตามกรุงเทพคือนั่นตามลาดกรุงเทพไม่รู้มันจากอะไรมาขาดีแต่มึงเป็นแผ่นเต่านี้ในนาแต่ที่ข้าว มันโมเอาไปมาเป็นขวัญตายถึงมันไม่รู้อะไร
แล้วยายบอกเลยนะฮะบอกว่าธีรพลคนนี้คนตายเนี่ยนะฮะ ติดยามาตั้งแต่อายุ 13-14 แล้วก็ติดยามาตลอดไออาการติดยาเนี่ยก็เลยคลั่งแล้วก็ทำร้ายแม่
คุณผู้ชมคะวันนี้เราเดินทางไปที่วัด ซึ่งเป็นที่เผาศพของธีรพล คือเห็นบอกพอเจอศพวันหนึ่งวันรุ่งขึ้นเผาเลย ทางด้านของท่านเจ้าอาวาสพระครูอัฐธรรมวัฒน์นะคะบอกว่าตอนแรกยายเนี่ยยายละมุนคนนี้เป็นคนมาติดต่อที่วัดว่าจะเอาศพหลานชายมา เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำร่างของธีรพลมาถึงวัด แล้วตอนนั้นยังถามอยู่เลยทำไมเผาเร็วจังเลยโยม แม่ก็คือคุณจิราวัฒน์จิรารัตน์เนี่ยนะคะตอบกับหลวงพ่อว่าก็รีบเผาให้มันเสร็จไปคือจริงๆหลวงพ่อไม่ได้คิดอะไรหรอกแค่สงสัยว่าเอ้ยเผาแค่วันเดียวหลังจากนั้น โอ้ไม่ได้วันเดียวด้วยเผาในวันนั้นเลยคือมาถึง 5 โมงเย็น ขอให้เผาคือ 6 โมงครึ่ง ในวันเดียวกันค่ะ ตลอดพิธีศพ ถามหลวงพ่อว่าคุณจิรารัตน์ร้องไห้เสียใจไหมหลวงพ่อบอกไม่เลยหน้าตาปกติไม่ได้ร้องไห้ไม่ได้เสียใจเลยจนกระทั่งวันรุ่งขึ้นมาเก็บอัฐิลูกชายแล้วบอกหลวงพ่อว่าจะฝังกระดูกที่วัดหลวงพ่อก็เลยบอกว่าหลวงพ่อไม่ว่างเขาก็เลยเอากระดูกไปลอยอังคารที่อื่นยอมรับว่าไม่เคยสงสัยมาก่อนเลยค่ะแค่เอะใจว่าทำไมถึงเผาไวจัง
ก็ถามเขาก็ไม่ตอบอะไรเขาว่าเผาเสร็จไป
พระอาจารย์ถามกับใครครับตอนนั้น
ถามกับยายเขา
ถามว่ายังไงครับ
เขาถามว่าทำไมถึงรีบเผาเร็วเขาว่าที่เผาเสร็จไปอย่างนั้นนะ
คนเป็นแม่
เขาก็เฉยๆอย่างนั้นไม่มีกระตุกกระตากอะไรไม่ร้องไห้ไม่อะไร กลับไปรุ่งเช้าก็มาเก็บกระดูก ที่นี้ส่วนหนึ่งเขาว่าจะ ไปลอยกระดูก ก็เลยเรียกให้อาจารย์ขวางอีกอาจารย์ไม่เอา อาจารย์บอกว่าไปนะอาจารย์ไม่ว่าง
คุณผู้ชมคะวันนี้หลวงพ่อขอบพระคุณหลวงพ่อมากนะคะวันนี้หลวงพ่อเปิดกล้องวงจรปิดที่วัดให้ดูเป็นเหตุการณ์วันที่30สิงหาหลังจากที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับร่างของคนตายธีรพลเนี่ยมาจากโรงพยาบาลแม่บอกว่าส่งวัดเลยค่ะ แล้วปกติแล้วก็คิดว่าจะมาตั้งสวดศพเหมือนกับศพอื่นๆตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงคือ 17:14 น.นะคะและตามที่หลวงพ่อบอกคือเผาเลย 6:30 น.วันนั้น นี่คือภาพจะเห็นว่าไม่ได้มีญาติพี่น้องมาเยอะแยะนะคะก็จะมีแม่แล้วก็มียาย หลังจากนั้นก็มีการเผากันในเย็นวันนั้นและนี่คือคุณจิรารัตน์ค่ะคุณจิรารัตน์เดินมาที่กุฏิของหลวงพ่อทำพิธีเก็บอัฐิลูกชายคือวันรุ่งขึ้นละ ที่บอกว่าจะขอ เก็บที่นี่แต่หลวงพ่อบอกไม่ว่างให้เอาไปลอยอังคารหลังจากนั้นมีกล้องตอนที่คุณจิรารัตน์เดินไปที่เมนเพื่อไปเก็บอัฐิลูกชาย สุดท้ายคุณผู้ชมคลอดเองเลี้ยงเอง ฆ่าเอง แล้วก็เก็บกระดูกทำพิธีศพเองหมดเลยนะคะนี่คือตอนที่นำอัฐิของลูกชายห่อผ้าขาวใส่กะละมังเอาไปลอยอังคารแล้วก็ออกจากวัดไปค่ะ
โอ้
แม่ทั้งนั้นเลยแม่ผู้ให้ชีวิตแล้วก็มาเอาชีวิตกลับคืนไปเนี่ยแหละค่ะ
ครับ และที่บอกว่าครอบครัวนี้จริงๆเขาบ้านเขาอยู่ที่สมุทรปราการใช่ไหมที่แพร่กษาเราก็ย้อนกลับไปที่บ้านของคุณจิรารัตน์พาไปดูหน่อยที่บ้านหลังหนึ่งที่ตำบลแพร่กษาสมุทรปราการ ปรากฏว่าคือบ้านปิดเงียบไปแล้วเพราะว่าเจ้าตัวถูกตำรวจจับแต่เราไปเจอกับเพื่อนบ้านชื่อคุณแก้วคุณแก้วเขาบอกเลยนะครับบอกว่าจริงๆแล้วจิรารัตน์ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะเพราะทำงานในตลาดกลับมาก็แค่นอนเช้ามาก็ออกไปตลาดแต่ลูกชายก็คือคนตายเนี่ยที่ชื่อธีรพล เพื่อนบ้านบอกว่าเข็ดกับพฤติกรรมเหมือนกันติดยามีอาการเบลอๆพูดไม่รู้เรื่องข่มขู่คนในซอย ไม่ได้ข่มขู่คนในบ้านนะครับในซอยเอะอะโวยวายเสียงดังแล้วยังเคยปีนเข้าบ้านฉันด้วยตอนนั้นเนี่ยนะฮะเป็นเรื่องเป็นราวเป็นคดีความแล้วทางจิรารัตน์เองก็มาไกล่เกลี่ยมาขอโทษขอโพยก็เลยอ่ะงั้นก็ให้มันจบไปคือจริงๆแล้วสองแม่ลูกเนี่ยมีปากเสียงกันเป็นประจำแล้วก็ทะเลาะกันลงไม้ลงมือกันเป็นประจำซึ่งเรื่องนี้ จิรารัตน์เองทราบมาว่าพยายามจะขายบ้านหลังนี้ให้กับฉันด้วยนะ ในราคาคือราคาเท่าทุนเลย1.2 ล้านแล้วจะรีบย้ายออกไปจนกระทั่งมาเกิดเรื่องยังไม่ทันได้ซื้อบ้านถูกตำรวจจับแล้ว
เคยใช่
ลูกชายเขาเบลอเบลอนี่คือเป็นเบอร์ยาหรือว่า
เบอร์ยาเสพติด
อืมแล้วทำร้ายร่างกายคนในบ้านจริง
อันนี้พี่ไม่ทราบนะ
ครับ
แต่ที่เขาที่อยู่ที่นี่เขาก็มีปากเสียงกันตลอด
อืม หลังจากนี้มีแค่ปากเสียงเฉยๆ
ใช่มีแค่ปากเสียง
แต่ทวีคูณความรุนแรงมันเป็นความรุนแรงภายในครอบครัว
ใช่ใช่บอกว่า
มันแปลกๆเนาะ
มันแปลกนะพูดถึง
อืมอืม
เราแม่เนาะลูกอ่ะ
ครับ เนาะจะยังไงก็ลูก
เออ ใช่ใช่
แล้วคนเป็นหลานอะไรเงี้ยหรือว่าน้าน้องแม่ของเขาเคยไปอยู่บ้านหลังนี้ไหมครับ
คุณผู้ชมคะแล้วมีข้อมูลจากชาวบ้านที่ลานสกาเขาบอกว่านับตั้งแต่วันที่เผาศพลูกเสร็จลอยอังคารเสร็จใช่ไหมแม่น้าแล้วก็หลานชายอีกคนนึงไม่เคยกลับเข้ามาเหยียบในพื้นที่อีกเลยจนกระทั่งตำรวจค่ะเจอพิรุธแล้วก็ไปควบคุมตัวได้วันนี้ฝากขังแล้วคือก็เข้าใจในส่วนหนึ่งนะว่ามันคงเกินจะเยียวยาแล้วจริงๆ